ประกาศสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเรื่องแนวทางการพัฒนาสุขสภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติ Wellness Corporate Nation Building โดยมีสาระสำคัญคือ 1 ด้านความเท่าเทียม การเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสในสังคมเข้ามาทำงาน และการไม่กีดกันหรือเลือกปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียม และสร้างสุขสภาพขององค์กรให้มีความหลากหลาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสในสังคม อาทิผู้พิการ ผู้สูงอายุ และกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งล้วนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสามารถ และสามารถพัฒนาศักยภาพเพื่อร่วมส่งองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนอย่างมีความเท่าเทียม เพื่อให้การบริหารทรัพยากรบุคคลมีประสิทธิภาพ และยุติธรรมต่อสังคม สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาตระหนักว่าการเลื่อนเงินเดือน และการได้รับผลตอบแทน การเลื่อนระดับ รวมถึงการลงโทษทางวินัย เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความ